ไม่มีใครตัดสินว่าคุณแพ้ได้นอกจากตัวเราเอง ถ้าคุณไม่ยอมแพ้ คุณก็จะไม่มีวันพ่ายแพ้ คมสันลี ในเกมกีฬามีหลายอย่างที่ทำให้คุณต้องแพ้ มีกรรมการมีคู่แข่งมีกติกา และในกติกาคนอื่นสามารถบอกว่า พอแล้วแพ้แล้วหยุดเถอะ แต่ในเกมของชีวิต ไม่มีใครทำแบบนั้นได้ ไม่มีใคร เป่านกหวีด แล้วจบเกมให้คุณ ตราบใดที่คุณยังลุกขึ้น ยังสู้ยังไม่พูดกับตัวเองว่า พอแล้วกูแพ้แล้ว ตราบใดที่คุณยังไม่ยอมคุณก็ยังไม่แพ้ เพราะชีวิตไม่ได้ตัดสินกันที่ ความสำเร็จเพียงอย่างเดียว ไม่ได้ชี้แพ้ชนะที่ล้มไปกี่ครั้ง แต่มันวัดกันที่ ใครไม่ยอมสู้แล้วต่างหาก ข้อคิดจากเกมชีวิต ความพ่ายแพ้ที่แท้จริงเกิดขึ้นจากภายในไม่ใช่ภายนอก หากคุณยังเชื่อในตัวเองคุณก็จะยังอยู่ในเกม การไม่ยอมแพ้คืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดของนักสู้ ไม่ว่าใครจะพูดอะไรกับคุณ ไม่ว่าเขาจะมองว่าคุณล้มเหลวกี่ครั้ง จำไว้ว่า คุณยังอยู่ในเกมเสมอถ้าคุณยังไม่เดินออกจากเกมไปเอง